สวัสดีค่ะวันนี้เราเก็บของไปเที่ยว สามวัน แต่ว่า <laughs> ชาดา Oh my god งงอ่ะเอาอะไรไปเยอะแยะงงแพ้คัดออก คัดออก ชาดา ถึงแล้วพัทลุง It's half past five เสียเวลาหนึ่งชั่วโมง ชาดัง โอ้โห ชาดาอุ้ยชาดา ฮันยอง เรา เริ่ม ชาดา มาถึงพัทลุงแล้วนะคะ กับข้าวมื้อแรก ชาดา เห็นไหมสีขาวพอดี จึ้งเกิน วันนี้ ร้านไทม์นะคะมาหา กับพี่จอ อาณากับข้าวมื้อเที่ยงค่ะ คืออะไรนะ
อะ
อะไรหมูอะไรสักอย่าง
ข้าวซี่โครงหมูอบ ของโต๊ะข้างๆดิฟไม่ได้กิน
เออ
ดิฟกินไข่
เออ แรงเกินอ่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะน้ำข้น
หมูทุบ เอาช้อนอยู่นี่
By the way
เจ้าตะเกียบว่าเจ้า
เอาซอนกับซ่อม ซาดา อุ้ย
ถ่ายธรรมดาหรือว่าถ่ายทำตอนแหลบอ่ะ
ธรรมดา แล้วค่อยมาต่อกัน คือบางทีก็ไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
เหมือนตอนไปภูเก็ตอะก็คือได้แค่เริ่มต้น แล้วพอจากนั้นมันก็แบบเหนื่อยอะ
เออ
คือเราไม่สามารถแบบว่า carry ทุกอย่างได้เพราะว่าหน้าเราก็ต้องแต่งภาพเราก็ต้องถ่าย
อืม
เราก็ต้องมาแบบ vlog อีกคือเราแบบไม่สามารถทำพร้อมกันได้อะมัน
เรามีผู้ช่วยอ่ะ
มั่ว อะไร อะไรอีกแล้ว อิ่มมาก อุ้ยเกือบชนเลยอ่ะ น่ากลัวมาก ไม่เราคือชาเย็นอร่อยมากมันเป็น feel แบบชาชักอ่ะ เลิศเกิน วันไม่ใช่ three day trip in พัทลุงค่ะ พูดไปเรื่อยอะ สถานีต่อไปเราจะไปไหนคะ
ตลาดสวนไผ่ ไผ่
ชละสวนไผ่
สวนพ่อ
Let's go ชาดา นี่นะคะวันนี้ก็มา
ไม่ได้
กันรุงสะอาดทีนี้ถ้าไม่มีน้องยาว เราไปตั้งถุงสาลา
มาสวนไผ่กินไอติม
ก็ไม่ ชาดา
บอกวีพี่ตูน
Walk Week พี่ดิฟ คือเป็น feel อาหารก็คือน่ากินเวอร์
น้ำอ้อยแบบของแท้อะ
เรา เราไม่ค่อยไหวกับอะไร อะไรที่มันดีต่อสุขภาพก็คือไม่
ทุบหล่อนทุบฉันทุบ
ไม่ทุกใส่ไม่พอ
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
นี่เป็นกระเป๋ากระจูดนะคะ นี่น่ารักเวอร์
นี่
โอนได้ลูก ค่ะ โอนเข้าบัญชีได้เลย
เป็นกระเป๋า
ถ้าทันสมัยกันเลย
ใช่ไหมคุณป้าเราก็ต้องทันเทคโนโลยีเนาะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นสังคมไร้เงินสด
จ้ะ
นี่คุณป้าถักกันสดๆเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ต่อใบมันใช้เวลาทำนานไหม
ต่อไปอ่ะถ้าว่าการทำทำตัวดิบอะนะทำตัวดิบก่อนก่อนจะแปรรูปอะนะ ข้อวันประมาณคนละสามใบ เป็นตัวดิบอะนะเป็นไม่ได้แปรรูปอะไรที่พอตัวดิบมาส่งที่กลุ่มป้าก็แปรรูปเองหมดทุกอย่าง
อืม ก็คือแปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่างงี้
เป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นอะไรจิปาถะ
อื ม เดี๋ยวขอเลข
ไม่ได้เอาลงมา
อันนี้ซ่อมได้ไหมที่นี่
ฮะ
ซ่อมได้ไหมที่นี่
อ๋อต้องเอามาเข้ามาให้กับลูก
อ๋อ
คุณป้าขอเลขหน่อยค่ะ
ได้นี่ไหมคะ อ๋อกสิกรไทยลูก
กสิกรไทย นี่ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์
สวยมาก
สามสองสอง ห้าสองสามสาม ห้าสองสาม
ทุบแล้วหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ทาดาทาดาอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็อยู่กันใจกลางเมืองพัทลุงนะคะ วันนี้ตอนแบบ เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นก็ออกไป activity มา แล้ววันนี้ก็แบบว่ามา feel แบบว่าถ่ายงานให้คุณดิฟนะคะ อุ้ยแบบเป็นสาว bronze girl มาก เพิ่งลงเครื่อง ขายหีค่ะ ไม่ได้ขายด้วยนะให้ฟรี โอ้เสียดายไม่ได้ทำเล็บ เอาละค่ะ เบื้องหลังการทำงาน ของตากล้อง เบอร์หนึ่งเมืองพัทลุง ก็คือเกร็งจนเหงื่อออกไปหมดแล้ว งงเกิน
ไม่นะทำไม่เป็น
เอ ขนมเบื้องจิ๋ว จริงปะอร่อยนะ อืม รส กินแล้ว หนักปะ
เอา
มาดา
อืม
Asian look มาก
อืม
มั่น
หน้าวาวมาก
แต่งเองชมเอง
แย่ ระวังรถ
วันนี้นะคะก็มาถ่ายรูปแบบคุณสดีป มือวางอันดับหนึ่ง
คือมีหนึ่ง หนึ่งคนท้วน
พัทลุงก็คือเงียบเหงาเกิน
เดี๋ยวนี้เขาปิดบ้านนอน
คือเขาปิดบ้านนอนแล้วอารมณ์แบบท่าชนะ
เหมือนมีอะไรหยดใส่ ไม่มีอะไรเป็นน้ำ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปหา location นะคะ เป็น feel feel ก็เอาชุดนี้เหมือนเดิมหรอ
เปลี่ยนชุดไหมไปเปลี่ยนชุดในรถเลยก็ได้
ชุดไหนอะ
ชุดนี้มันแรงกว่า
เอาแล้วชุดชมพูอะเหรอ
นั่น นั่นเออชุดชมพูอ่ะ
แล้วไหนว่าไปถ่ายก๋วยจั๊บ
เนี่ยแต่ว่ารอรถไปดีกว่าเพราะก๋วยจั๊บอยู่ตรงนู้น
โอเค รถรถ อยู่บ้านเรายามหนาว ก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟ ยังมีไอ เป็นดารา เขาหยุดให้เราเหรอเขาจะเลี้ยวขอบคุณค่ะ
ได้
จะมีใครใจดีกับเราอีกปะ
ไม่รอจะเลี้ยวปะเลี้ยวรถ
ใช่ เอาเหรอ ทาดาม ร้านที่สองนะคะสำหรับ ค่ำคืนนี้เป็นก๋วยจั๊บ แต่วิวคือ ไอ้แก๊งชายแท้ น่ากินมาก หมายถึงชายแท้ อันนี้เป็นเส้นแบบนี้เนาะมันแบบ มันเหมือนเส้นใหญ่อะแต่ว่ามันจะแบบหนึบๆกว่า เลิศ จ้า วันนี้มาเที่ยวน้ำตกกันค่ะ แต่งหน้าแบบ elegant มาก คุณดิบเขาอยากได้เป็น feel แบบ no คิว feel แบบว่า art เดี๋ยวขนของก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อ่า
เย้เย้
มันก็เหมือนมีคิวนิดนึงอะ
รถเลยเหรอ อร่อย
เป็นไอติมค่ะ
พี่พี่ถ่าย story นี้
ใครใคร
ถ่ายเราสองคน
อ่า
อ่า
ให้อยู่ไหนกัน
น้ำตกเขาคามหรือว่า
อืม
โซนแพทอง
น่างงสุด
จริง
เดี๋ยวรอดูเลยนะคะ
ได้เลยอีกหนึ่งเดือน
อึ้งเลย
<laughs> ไป
อืม โอ้ สวยมาก ผจญภัยตามคุณดิฟ น้ำตกสวยมาก กำลังขึ้นไปแบบ จุดที่มัน สูง โอ้โหตกสวยมาก แล้วจริงๆฉันเพิ่งรู้ ว่าการเป็นโมเดลมันยากมากแล้วก็คือดูแบกดอกแบกสมบัติมา มันต้องขึ้นไปทางไหนนี่ การเป็นโมเดลมันยากมากแม่ โอ้ โอ้ อาดา คือเจอเก่งชายแท้ โอ้ my god ชาดา โอ้ my god เหนื่อยมาก เป็น feel แบบ เออแต่สวยอะ สวยจริงไม่จกตา สวยกว่านครนิดนึง หมายถึงในบรรดา ที่เคยเคยไปมา โอ้ เปลี่ยนชุดอีกแล้ว งงปะ โอ้ แบกอะไรมา อ๋ออ๋อ คอนเทนต์คอนใจ สวยมากแม่ โอ้ my god โอ้ โห โอ้ โห
วอล์กวี
วอล์กวีค่ะวอล์กวีคหมายถึงหน้าวอล์ก วี
มอม
หน้าเหมือนซุนหอคง <laughs> น่ากลัว ว่าแล้วเมื่อกี้ที่เขามองมองหน้าเนี่ยคือเขาขำ เออแต่ชีวิตจริงมันก็ไม่มีใครแต่งหน้าอย่างนี้เนาะคุณผู้ชม มันก็เป็น
ก็พัทลุงอ่ะเนาะ
มันมาทำงานไง
เหนื่อย เหนื่อยแต่นก ไม่มอมไม่มอม
คือสีแก้ม สีแก้มอะไรขนาดนั้นนะ นี่ขนาดในกล้องนะ
พี่จะไปอาบน้ำก่อนป่ะหรือว่า
ไปอาบน้ำก่อนที่พี่ไม่สามารถไปหาอะไรกินหน้านี้ได้
ไม่สามารถแครี่อันนี้ได้
มันยากไปอ่ะ
มันไหม้เกินไป
ก็ไปแบบว่าเออเย็นๆก็ได้ไปพักผ่อนก่อน
ไปนั่งชิวๆไหมไปนั่งดูรูปที่ร้านกาแฟปะ
หน้านี้เหรอ
ไม่ไม่ก็ไปล้างหน้าอะไรก่อนอะไรเงี้ย
แต่วันนี้หมอการหมินกินหมูหมินว่ะ หมอการกินหมูกระทะเพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยแล้วเรากินข้าวแล้วเหรอวันนี้
วนบุญได้ ไม่เอาที่ต้องต้องกินสามมื้อ แล้วว่าถ้าบิ๊ไม่กินข้าวบ้านแม่งอน
สามมื้อคือ
แต่ว่าไม่ครบสาม
วันนี้บอกแม่ว่าไปกินข้างนอก
ไม่แต่ขอต้องกินข้าว
นะคะอันนี้ก็เป็นทริปพัทลุงเดย์สอง
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน โว้ อะ รอดไม่รอด ไม่รอดแหละโอ้โหแก้มอะไรขนาดนั้นเนาะ โอ้ยผู้ชายกลับแล้วว่า ทำไมอ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ โทรศัพท์
โทรศัพท์เกือบทิ้ง
โทรศัพท์ตก สไลด์ลงลงปึ๊บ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  แล้วก็ปุ้มลงน้ำไปเลยค่ะ แต่งหน้าเบาๆ เที่ยวน้ำตก ตามประสาเดี๋ยวต้องรอชมรูปนะคะ ว่าจะปัง หรือจะพัง
เออ เราจะอยู่แรงกิ้งที่เท่าไหร่
เราจะอยู่แรงกิ้ง ที่หนึ่ง หรือที่สุดท้าย ต้องมาดูกันค่ะ แล้วเจอกัน อาดา อาดาอีกแล้ว แล้วนะคะหมดแรงมาก โอ้ ฟอกวีค่ะ วอล์กวีแข่งกับเจฟลุก ฮารอน ตาดา
เลขที่ออก
อะไรห้าสามห้า
รูปที่ถ่ายไป
ห้าสิบห้าสามห้าสามห้าไฟ ห้าร้อยเองอะน้อยเกินนี่ถ้ากล้องโทรศัพท์ก็คือ
ใช้นิ้วแบบ
โอ้ยฉันไม่เป็นหรอกมันแพงเกิน
ตัวนี้น้ำมันมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ จบค่ะว้าวจ้าดา
มืดมาก
ตอนนี้เราอยู่ในเป็นพัทลุงไนท์ฟลายนะคะ
ได้เลย
ก็คือแบบเงียบเหงามาก
เงียบจริง
ตาดา
มาเดี๋ยวปรับกล้องให้ดู
วันนี้โรงแรมเหรอ นี่
มันถอดไม่ได้มันต้องหมุนก่อน
ไม่ก็คือดิผ่านกล้องไปฝั่งนึง คือแบบซูโม่โอเคฝากถือด้วย ดาสวัสดีค่ะ day สามนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว เมื่อวานก็คือลืม คือเมื่อวานน่ะไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะมานะคะ
หัวละร้อย
แล้วแบบคือมันเขียนป้ายไว้แบบว่า สองสามเก้า แล้วเข้าไปในร้านบอกสามสองเก้า เป็นเลขโต๊ดแต่ว่าทีนี้ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือแบบว่ามีหมูกระทะแบบหัวละร้อยอ่ะคือถูกกว่าซื้อทำเอง แล้วคือแบบ คือกินกันสองคนรวมน้ำแล้วก็คือสามร้อยกว่าบาท
สองร้อยเก้าสิบ
ซึ่ง เออสองร้อยเก้าสิบ ซึ่งเกิน แล้ววันนี้เราก็แบบว่ามา เดี๋ยวเราต้องรอขึ้นรถไฟประมาณ
ห้าโมง
เออ half past five นะคะเราก็ก็เลยแบบว่ามา เดี๋ยวมา ช้อปปิ้ง เพราะว่าลิปคุณดิฟแบบหาย ก็แก้ปัญหาโดยการซื้อใหม่ไปเลย เพราะว่าเป็นตัวแม่นึกออกปะ ชุดเราก็แบบก็แรงอยู่นะ อ้าว so cute แต่หน้าเราโลนมากตอนนี้ ก็เลยเดี๋ยวมาช้อปปิ้ง ตำหมดเลยอย่างละหนึ่ง หนาวมากมันอยู่แบบ คือหนาวมากแต่ว่าจริงๆ คือร้อนชิบหาย ซาดา อยู่ที่พัทลุงครับ รวมท้าดา นี่เราอยู่ในร้านกาแฟที่แบบวิวเป็น อันนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าแบบน่าจะโอ้โห ก็มาถ่ายรูปเล่นเป็น feel
ยก
เดี๋ยวนะก็คือวันแรก วันแรกชอบลุคไหนคะ
วันแรกก่อน ชอบลุกไอ้นั้นตรงที่
วันแรกเราถ่ายอะไรไปวะ อ๋อซีทูสีดำ
ต่อไป
สีชมพู
ชอบลุกสีชมพูที่กินก๋วยจั๊บ
จริงเหรอ ต้องแนบรูปปะ
ให้แนบแปะ
เออ อันนี้จะออกก่อน อันนี้จะออกก่อนหรือเปล่า อันนี้น่าจะออกก่อน
เออเราหมุนแข่งกัน
ปิดได้เลยปะ
ได้เลยได้เลย
แล้ววันที่สอง วันที่สองที่ไปน้ำตกนะคะ ก็คือแบกชุดขึ้นไป
ตอนแรก ตอนแรกชุดเขียวว่าจะไม่รอดสรุปรอด
เออ มีชุดแดง มีชุดเขียว ชุดว่ายน้ำ ก็ต้องรอดูนะคะ ต้องไปรอดูในเซอร์ดิฟนะคะ แอสเซอร์ดิฟ ขึ้นเลย ก็จะเป็น feel ที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนเหมือนกันแบบ เออ ก็รู้สึกว่า feel like model ก็เหนื่อยยากเหมือนกัน เพราะต้องตามใจตากล้องแบบ
อาจจะงงนิดนึง
inner แบบดมป๊อปแล้วก็ลอยเลย คือลอยไปในอวกาศ แล้วก็ขากลับก็คือลงน้ำตก
เยอะไหม
แล้วก็โทรศัพท์ สไลด์ลงปิ้วลงน้ำ
แล้วที่แห้งก็มีเยอะนะแต่ลงน้
ไปเลย หัวใจก็คือวาย ก็ยังดีว่า อีหลุมนั้นนะมันไม่ลึก แล้วดีที่มันไม่เป็นหลุมดำที่แบบตกแล้วหายไปเลยอ่ะ
ำอืม
ถ้ามันเป็นหลุมดำก็คือชิบหาย
แล้วมันจะ
เออ แต่รวมๆก็คือแบบสนุกมาก แบบว่าเป็นการโคจรมาเจอกัน ตั้งแต่นู้นสมัยชีเฟรมรับปริญญางงก็ไปล่านรู้จักเขาไปหมด
อืม จริงแล้วก็เจอผ่านๆที่นะรถไฟตอนโควิด
เออ เจอวันพายุไฟโควิดหนึ่งครั้งนะคะ
ไปกินไก่ย่าง
เราก็ไปเที่ยวหาดใหญ่ แล้วก็ไปเจออยู่กับพัวเอามีผัวอยู่กับผัวนะคะ ที่สงขลา
อ้าวแล้วพี่พี่อยู่กับใคร
อยู่กับน้อง
อ๋อ
ไปที่ไปหาน้อง แล้วก็ finally ก็ได้มาเจอกันแล้วก็หวังว่าจะได้ collaborate กันอีกใน
จริง
อนาคต
สุดปังปะลุปัง
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ ก็คือเป็น vlog มาพัทลุง อ้าสนุกมากไม่อยากกลับเลย เพราะว่าน่าเบื่อ
ทำงานอีก
ถ้าชนะไม่ใช่ safe zone อีกต่อไปจบ
กลับไปทำงานเงินเดือนหลักสี่ห้าหมื่นกันเถอะ
โอ้ย ทำงานซื้อกล้อง ติดต่องานได้นะคะสวัสดีแบบ
ใครชอบงานแปลกๆมาเลย
โอ้คือฟิล์มถ่ายรูปฟิลแก้ผ้าก็ได้ ถ่ายรูปแบบรับปริญญาขายสวยพรีเวดดิ้งก็ได้
หรือว่าพรีเวดดิ้งก็ได้
รับหมด
นี่จะแปะ
ต้องแปะลิงก์ เออ ก็จะได้แบบว่า นันการนะคะ เพราะน้องก็จบแบบ ถ่ายภาพจากรังสิต
ยังยังว่างงานอยู่นะจ้างได้โวก
บูแมกซีก็คือ
บาซาล็อกเกียว
ถ้าดังแล้วก็คือคลิปนี้จะเป็นหลักฐานนะคะว่าดังแล้วห้ามลืมอะไรนะ
ห้ามลืมตีน
ห้ามลืมตีน อย่าลืมถิ่นที่เคยยืน เอาไม่ใช่
พี่ชมพู่เรียกงานได้ พี่หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้นะคะเรามูฟมาสถานีรถไฟแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวรถจะมา รถตรงเวลาเกินวันนี้
จริง
วันไหนที่อยากให้ตรงเวลา
เสือกไม่ตก
เสือกไม่ตรง วันไหนที่เออเลทสักนิดนึงจะได้ใช้ชีวิตหน่อย ตรงเป๊ะอีดอกเสียเวลาสี่นาทีค่ะ
ฝากถึงการรถไทยด้วย
การรถไฟไม่ใช่การรถไฟ
เอ้ย ก็การรถไฟไทยอ๋อการรถไฟไทยรถไทย
แล้วตอนนี้เราก็อยู่แบบว่า ตลาดนัด ตลาดนัด ริมทางรถไฟ
ย้อนแสงวะ
ย้อน โอ้ กำลังไปหา คุณที่บอกว่ามันมีแบบ ร้านข้าวมันไก่ที่แบบเออ
หมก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 
ร้านข้าวหมกไก่ที่แบบว่าฉ่ำ คือมา Phatthalung แล้วต้องมากิน
อันว่าพี่คิดว่า
ค่ะขอบคุณค่ะท่าดา
ครับ
ข้าวมันไก่
โอ้ยจิ้มจะ
ข้าวมันเลยละข้าวหมก
เผ็ดๆนิดนึง
เป็นร้านชัปเปอร์แอด Phatthalung
จริงกินใต้ต้นโพ
อืม เป็นแบบร้านดัง คุณดิบบอกว่า
จริง
ข้าวหมกไก่ใต้ต้นโพ จึงจึง
จริงก็คือเงยหัวไป
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณดิบมาส่ง
จริงแล้วมองวิวภูเขาทะลุ
ขอบพระคุณ สำหรับทริปสามวันสองคืน Finally we have met ค่ะ
เย่ เออไม่แกงไม่อ่อม
ไม่ออก ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ เท่เกิน ทาดา บายบูวี เซีย
โอเค